เตรียมเสื้อแกงหน่อไม้อยู่
มันเป็นงาน
ตำข้าวเบื่อรอ
มันบอกว่าในของบอกเขาว่า
ตำข้าวมารอ
แกงหน่อไม้ใส่ยะนาง
แล้วก็ยียะนางรอ
หลายแล้วบรรดา
ขยี้ยะนาง
ก็มีผัก
เตรียมใส่แกงหน่อไม้ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอันนี้นะไอโอดีนตำข้าวเบื่อนะเขาว่าในเรื่องภาษาไทยนะ
โอ้เขาเบื่อ
ข้าวเบื่อเขาก็ว่าข้าวเบื่อเลยเนาะ ข้าวพี่เบื่อเลยเนาะ
แต่น่าจะบัวลายังว่าท่วมท่วม เราบอกว่าห้องน้ำ ที่ยาจีบอก นัดมันย้ายไปอยู่ ลำเพิ่นบอกนัดนัด ยูทูบเบอร์นัดตัวไหนนัด
ตั้งนัดเป็ดน่ะล่ะ
บอก
นัดง่ายไปปิด
อยู่หัน อยู่นัดเป็ดมันบอกเลยย้ายไปอยู่เพิ่นบาทนี่ว่า มีท่วม มันมีท่วมมีท่วม
ต้มหน่อไม้ให้สุกค่ะ อร่อยมากเลย ขนาดยังไม่ได้ใส่อะไรด้วยนี่ พี่ถ้าเอามาแล้วบอกมันจัดการเลยนะ
มาพี่
หน่อไม้นะครับนี่
ประเดะมันเอามาน้ำที่ไหนนะนี่บอกอันนี้นะ
รถเขางามเท่ก็ได้ที่ โอ้
ซื้อเอามาที่เหงาล่ะ
ชื่อเอากูนะ
ล้างรถนั่น
ที่เพื่อนเขาอยากซื้อเลย
ซื้อโล ไม่ได้แพงก็โลด
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทก็ได้
พันกว่าบาท
คนแยะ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 มาแล้ว
เขามาขายนะบาท
อีตานะละเฮ้ย อีตาให้บ้านเรานะ จักขาดผลือขาดขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ฮะไมได้ผลือขาดดอก ไปเบาะแน่สุกกันยังเฮากันได้ไปหลาย ยังอยู่ บ่เอายังอยู่ จ้า
ก็คิดน้อยเลย
เบิด
ทำตัวได้กินได้ของเรา มา
ปลาร้า
ดังโลได้
นัวนัว
ปลาแดกปลาร้า
ปลาเขาเรียกว่า ปลาอะไรปลาเน่า
คือเอาไปหำผ้า ว้ายถึงเมื่อเข้า
โอ้ยเนาะ
มา
ไม่ มี
น่าจะมาแม่มา
นี่ป้าอะไรอีเบ้
ข้าวเบื่อใส่แล้วนะคะ
เราเอา ดื้อในเพื่อน
เตยได้คลิปก่อน ข้าวเบื่อใส่แล้วนะคะ เนี่ย ปรุงใส่แล้วก็อาจจะเอาย่านางลงน้ำหลัง
เอาไปเลย
แล้วก็อีบีก็หายแล้วค่ะ
นี่เป็นเลาะแล้ว
พี่ไปถือไปโอ้
หาเลาะ
เอาไป โก้แล้วก็ปลาร้านะคะสูตรไทยสูตรมันนะคะ
ไม่อีบุตรปานกู
อันอีวีนะมันอัปเดะสิเลยว่ามานี่นะ มันทอเบิดแล้วบ่ประเดะประเดะในด่าน
นะ
ได้ด่านะมันอันนั้นแล้วมันเอาชื่อเบิดเลย แล้วมันมีโน่นะนะดิ เมื่อเขาว่าประเดะในด่าก็ละมีประเดะกันมา
มันไล่เนื้อเลยไม้ค้างก็ละ
เยี่ยมไปอีกค่ะกลัวไม่พอ
ไปไม่กระแตมือแม่มึง เปลี่ยนซื้อนะแม่มึงอะ ว่าใจยึงมีได้มาแต่หึงแล้วยังไรใจยึงอยู่ มีแต่ลูกเคยใจยึงเด้ออยู่อันน่ะ
ไม่แต่
เออดีๆมาเอ็ดเธอได้ไหมนี่ ถ้าอยากไปกินที่เลิกกินน้ำตูนี่นี่
อยู่ไม่ใช่
บอกโอ้ สร้างเพื่อน้ำเพื่อ
โก้ ไปเขาเปิดวัด
อยู่
สร้างลูกสาวมันมาซื้อเธอ
อยู่นะมัน
<laughs> มันเอาน้องอยู่เฮือนเหรอแม่
น้องไม่อยู่โรงเรียน
บ่ เขาไปวัดบ่เดี๋ยวนี้นะ โรงเรียนวัดบ่เดี๋ยวนี้นะ
โรงเรียนวัด
แต่ป้าย่องแต่จ้า
น้ำย่านาง เคี่ยวเลย อีวิสิเลอผู้อีวิเฮินอีโถนผู้เด้อ
แม่ค้าเจหญิง ทำใจ
แล้วเนี่ยว่าไปร้านนะคะ
ว่า ไม่ได้ยืมรถยนต์จะเอาเด็กเว้ย รถหลายขั้นหรือว่าขั้นเลยวะ
สีเขียว
เอาไปเรียนมากเลย นี่เอาไปประจานที่พูด
เอาเฮ็ดสิเลยโห
นะ
เอาเฮ็ดสิเลย
เอาเด็ก โอ้ย เอาเห็ดว่ะที่เราเพื่อนเราไปเอาเห็ด เอาเด็กเอาเด็ก คือมีคือเขาลูด
ยังไงอยู่บ่
คือเขาลูด
ไปแล้วคือจะได้
เอาเนี่ยเอาคือเขาลูด
ไม่ได้สิ
ไม่ได้กินเบอร์ ถ้าไม่กินแกงหน่อไม้บอก
เอาให้โห
นี่